รถยนต์Hindustan Ambassador ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์บนท้องถนนของอินเดียกำลังกลับมาอีกครั้งในปี 2026 โดยผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ รถในตำนานคันนี้ซึ่งยุติการผลิตไปในปี 2014 กำลังได้รับการฟื้นฟูภายใต้การบริหารของฮินดัสถานมอเตอร์ร่วมกับบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสอย่างเปโยรุ่นใหม่ของ Ambassador นี้มุ่งหวังที่จะครองใจทั้งผู้ที่รักรถวินเทจและผู้บริโภคยุคใหม่ที่ต้องการการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและเทคโนโลยีล้ำสมัย Ambassador 2026 คาดว่าจะยังคงรักษาเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบดั้งเดิมไว้ ในขณะเดียวกันก็เพิ่มองค์ประกอบที่ทันสมัยเข้าไปด้วย รูปทรงโค้งมนกระจังหน้าชุบโครเมียมที่เป็นเอกลักษณ์ และโครงสร้างที่สง่างามจะได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นไฟหน้าเลดล้ออัลลอยและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ แม้จะคงไว้ซึ่งความรู้สึกแบบย้อนยุค แต่รถรุ่นใหม่นี้ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวและล้ำยุคเพื่อตอบโจทย์การแข่งขันในตลาดปัจจุบัน ใต้ฝากระโปรงของ Ambassador 2026 มีข่าวลือว่ามีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รวมถึงเครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลังและรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่ตอบสนองความต้องการด้านการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ รุ่นไฟฟ้านี้คาดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ โดยให้ระยะทางที่น่าประทับใจและรองรับการชาร์จเร็ว ทำให้สามารถแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของอินเดียได้อย่างแข็งแกร่ง ขณะที่รุ่นเบนซินและดีเซลจะมุ่งเน้นไปที่สมรรถนะที่ลื่นไหลและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Ambassador รุ่นใหม่จะได้รับการออกแบบให้แตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างสิ้นเชิง คาดว่าจะมีพื้นที่กว้างขวางตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลสุดล้ำจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และฟีเจอร์เชื่อมต่อที่ทันสมัย เบาะที่นั่งจะออกแบบมาให้สะดวกสบายเป็นพิเศษ ทำให้รถคันนี้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะผู้โดยสารด้านหลังที่จะได้รับพื้นที่วางขาที่กว้างขวางยิ่งขึ้น ซึ่งเสริมให้ Ambassador ยังคงสถานะ ราชาแห่งถนนอินเดีย ด้านความปลอดภัย Ambassador 2026 จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นถุงลมนิรภัยหอลายจุดระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยรักษาเลนและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขึ้นเพื่อเพิ่มการป้องกันเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ฟีเจอร์เหล่านี้จะช่วยให้ Ambassador รุ่นใหม่สามารถผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล และเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากขึ้น ราคาของรถยนต์รุ่นใหม่นี้จะเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จของมัน หากฮินดัสถานมอเตอร์สามารถตั้งราคาให้แข่งขันได้ Ambassador อาจสามารถเจาะตลาดรถซีดานระดับพรีเมียมและแข่งขันกับแบรนด์ดังอย่าง Honda City, Hyundai Verna และแม้แต่รถยนต์หรูบางรุ่นได้สำหรับรุ่นไฟฟ้าหากกำหนดราคาที่เหมาะสมก็อาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ Tata Nexon EV และ MG ZS EV ซึ่งได้รับความนิยมในตลาดอินเดีย การกลับมาของ Ambassador ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถใหม่เท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญทางวัฒนธรรม รถคันนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของข้าราชการ นักการเมืองและกลุ่มชนชั้นสูงในอินเดียทำให้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากมาย Ambassador 2026 เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคต ดึงดูดทั้งแฟนคลับรุ่นเก่าและผู้ซื้อยุคใหม่ที่ต้องการความคลาสสิกผสมกับนวัตกรรมล้ำสมัย หากการเปิดตัวครั้งนี้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ การกลับมาของ Ambassador อาจเป็นบทสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ของอินเดีย และเป็นข้อพิสูจน์ว่ารถยนต์ระดับตำนานไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา แต่กลับพัฒนาให้ก้าวทันยุคสมัย